8 ค่ายรถยนต์ควง 5 ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ รับรางวัลขวัญใจมหาชน TAQA Award 2013
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่พิธีมอบรางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมประจำปี 2556 ค่ะ หรือว่า TAQA Award 2013 นะคะ งานนี้เนี่ยค่ายรถยนต์ค่ายไหน หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์ยี่ห้อใดจะได้รางวัลเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ
โครงการรางวัลธุรกิจยอดนิยม หรือ TAQA Award รางวัลธุรกิจยานยนต์ที่ตัดสินโดยมหาชน ผู้ใช้รถทั่วประเทศ ครอบคลุมตั้งแต่ความพึงพอใจ คุณภาพบริการด้านการขาย คุณภาพแรกใช้ และบริการหลังการขาย ตลอดจนผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เพื่อกระตุ้นให้ผู้ประกอบการให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ และบริการให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งรักษามาตรฐานให้คงอยู่ในระดับสากลค่ะ
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณสุกิจตันสกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วิธีการคัดเลือกรางวัล แล้วก็ประเภทของรางวัลในปีนี้เนี่ยแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ในปีนี้ในแง่ของประเภทรางวัลเนี่ยเราขยายให้มีจำนวนมากขึ้นนะครับนะให้ตามลักษณะของวิธีการใช้รถของคนไทยนะตลาดรถเมืองไทยเนี่ยตอนหลังเนี่ยโตขึ้นมาก แล้วขณะเดียวกันเนี่ยพฤติกรรมในแง่ของการใช้รถเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะสมัยก่อนเนี่ยในแง่ของรางวัลเนี่ยมันก็จะเป็นรางวัลพื้นๆนะแต่ตอนหลังเนี่ยจะมีรางวัล ที่มีลักษณะเฉพาะของการใช้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยก็คือ Eco Car นะซึ่งเป็นรถซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถที่ไม่เหมาะกับคนไทย <laughs> นะมันอาจจะใช้ได้ไม่จริงแต่ตอนหลังเนี่ยในแง่ของพฤติกรรมเปลี่ยนคนรุ่นใหม่หันมาสนใจในแง่ของรถ Eco Car อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือในแง่ของไอ้ตัวรถที่เป็นรถอเนกประสงค์ นะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันมีผู้ใช้เนี่ยอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ตอนหลังเนี่ยขยายตัวขึ้นมาก แล้วก็ต้องบอกนะครับบอกว่าจากการที่เราทำการศึกษาวิจัยเนี่ยในกลุ่มของประเทศในเอเชียด้วยกันเนี่ย เมืองไทยพัฒนาไปมากกว่าประเทศในอาเซียนประเทศอื่นๆ เรามีรถเนี่ยหลากหลายประเทศมากๆนะก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของคนไทย นะซึ่งในแง่ของทางด้านของผู้ผลิต นะที่เขาอยู่ในทั่วโลกแล้วก็มาผลิตรถในเมืองไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ทำรถเพื่อจะสนองตอบความต้องการเฉพาะของแต่ละ segment ให้กับคนไทยครับ
ในปีนี้ค่ายรถแบรนด์ดังชั้นนำจากต่างประเทศเกือบทุกค่าย ต่างได้รับความไว้วางใจจากมหาชนผู้ใช้รถตัวจริงทั่วประเทศ จนคว้ารางวัลกันไปอย่างทั่วหน้า ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นเลิศด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็ทางบริษัทสื่อสากลจำกัดนะครับ เราเองเนี่ยเราเป็นผู้จัดงานในลักษณะงานแสดงรถยนต์อยู่แล้ว แล้วก็หนังสือที่เราทำเนี่ยเราเป็นสื่อทางด้านยานยนต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่คุณสุกิจของ Custom Asia มาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำ research เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ TAQA เนี่ยนะครับ เราก็ยินดีมากอยู่แล้ว เพราะว่าถือว่าอยู่ในสายเดียวกัน แล้วก็เป็นการแจกรางวัลของมหาชน คือมหาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันตรงกับความคิดของเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราก็เลยร่วมมือกันครับ
รางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยม เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทสื่อสากลจำกัด บริษัทคัสตอมเอเชียจำกัด และหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ เป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ประกอบการที่สามารถครองใจมหาชนได้มากที่สุด ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่ พ.ศ. 2545 โดยวัดจากการทำการวิจัยเชิงปริมาณ สำรวจความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างผู้ใช้รถจริงทั่วประเทศ และสำหรับผลรางวัลในแต่ละด้าน สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.takaaward.com ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลการประกาศรางวัล TAQA Award 2013 อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และคราวหน้าขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ